เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
เฮ้ย บ้านเอง
ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวลด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ว่าแต่ คนของมึงไม่อยู่เหรอถึงได้มากินเนี่ย
อยู่ดิวะ แต่ก็ช่างแม่งดิ เมียนะเว้ยไม่ใช่แม่ อย่ามาแน่กับพี่น้อง เอาเว้ยชน เกินไปเปล่าวะ นี่ต่อหน้าเพื่อนนะเว้ย ให้เกียรติกันบ้างดิ
โอ๊ย
งานบ้านก็ไม่ทำ ผ้าสักผืนก็ไม่เคยซัก
แรงไปปะวะ
ทำไมวะ ก็พูดความจริงอะที่อย่างนี้รับไม่ได้ ที่พูดใส่คนอื่นไม่เห็นคิดเลย
การให้เกียรติ การให้อภัย การให้กำลังใจ เป็นสิ่งที่เราควรที่จะให้กับคนรักค่ะ
เฮ้ยเพื่อนรักชนแก้วไม่ได้เจอกันนานเลยว่ะ
เออดีวะ กว่าเมียแม่งจะให้ออกจากบ้าน
คำห้ามพูดมึงไม่รู้เหรอวะพูดทีไรแม่งบรรลัยทุกที
จริงด้วยวะ ว่าแต่ คนของมึงไม่อยู่เหรอถึงได้มากินเนี่ย
อยู่ดิวะ แต่ก็ช่างแม่งดิเมียนะเว้ยไม่ใช่แม่อย่ามาแน่กับพี่น้องเอาเว้ยชน เฮ้ยอะไรวะ
เก่งนักไม่ใช่หรือไง
เกินไปเปล่าวะนี่ต่อหน้าเพื่อนนะเว้ยให้เกียรติกันบ้างดิ
เพื่อนเธอไม่ใช่เพื่อนเขา ทำไมต้องแคร์ด้วย
ทำไมมึงพูดจาแย่ๆแบบนี้วะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นกันก่อนค่อยคุยกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปก่อนนะ
เดี๋ยวเพื่อน มึงจะพูดจาอย่างนี้ใช่ปะ ได้ กูไม่อยากอยู่แล้วเหมือนกัน ไปเว้ย
เฮ้ยแกดูแฟนชมพู่ดิ
เฮ้ยน่ารักอ่ะอยากได้บ้างจังแบบเนี้ย
เออน่ารักอะ จริงแฟนชนะเอาแต่เล่นเกมวันๆอะ
แฟนฉันก็เหมือนกัน วันๆเอาแต่ชวนเพื่อนไปเที่ยวชวนเพื่อนมากินเหล้า นี่นี่นี่ดูนี่ดิ
คนเดียวคนเดียว
โอ๊ย
งานบ้านก็ไม่ทำผ้าสักผืนก็ไม่เคยซัก ยังจะมีเวลามาสาระแนเรื่องของชาวบ้านอีก
เฮ้ย แรงไปปะวะ
ทำไมวะก็พูดความจริงอะที่อย่างนี้รับไม่ได้ที่พูดใส่คนอื่นไม่เห็นคิดเลย
อ๋อ นี่กะจะเอาคืนเหรอ อยากจะให้ฉันอายเพื่อน เหมือนที่เธออายเพื่อนเหรอ
เออจะได้รู้ไงว่าคนอื่นเขารู้สึกยังไง
รู้สึก ไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลย งั้นก็ เอากางเกงในขึ้นลาไปซักเองแล้วกัน
มันจะเกินไปแล้วนะเว้ย
ทนไม่ไหวเหรอ ทนไม่ไหวก็ไปดิ ใครขอให้อยู่อ่ะ
ผู้หญิงอย่างเธอไม่มีผู้ชายที่ไหนเขาทนได้หรอกเว้ย
ทนไม่ไหวก็ไปดิ ไม่มีผัวสักคน ฉันไม่เป็นอะไรหรอก ปาแก
เนย โอเคไหมลูก
หนูเสียใจอะแม่ ทำไมต้อมมันต้องทำแบบนี้กับหนูด้วย
ลูกสองคนน่ะรักกันมานานจนมีบางสิ่งอ่ะที่ขาดหายไปนะลูก
อะไรเหรอคะแม่
การให้เกียรติกันไงนะลูก คนเราอ่ะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดอ่ะ ก็ต้องให้เกียรติกันนะ ยิ่งลูกสองคนรักกันก็ยิ่งต้องให้เกียรติกันนะลูก
แต่เขาก็ไม่ให้เกียรติหนูนะแม่
แล้วแกจะแข่งกันไปทำไม เป็นคนรักหรือว่าเป็นคู่แข่งกัน แข่งกันเพื่อทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเสียใจอ่ะ แม่ว่ามันไม่ใช่ความรักนะ ลูกลองคิดดูดีๆก่อนที่อะไรอะไรอ่ะมันจะสายไปนะลูกนะ
เขาขอโทษนะที่ทำแบบนั้นกับเธอ
เขาผิดเอง เขาลืมไปว่า สิ่งที่เธอควรได้รับ คือความรัก และการให้เกียรติกัน ไม่ใช่ทำตัวน่าเกลียดแบบนี้
ไม่เป็นไรครับ วันนี้มันทำให้เรารู้ว่ายิ่งเราคบกันนานอะเรายิ่งต้องใส่ใจกัน เพราะมันคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีวันนี้นะ เรารักเนยนะ
เราก็รักต้อมนะ
ความรักที่ยาวนานยิ่งต้องการความใส่ใจ อย่าปล่อยให้ความรักมันหมดไป เพียงเพราะว่าคุณใส่ใจใครน้อยลง
ป้าขายหมดไวนะคะ
ยังไม่หมดเลยอะลูกเหลืออีกกล่องสองกล่องเอง
อ๋อถ้างั้นสตังค์เหมาค่ะ อ้าว พวกเธอวันนี้ไม่ขายของกันเหรอจ๊ะ
ปิดร้านจ้า ถูกหวย นี่ป้า ถ้าอยากเลิกจนน่ะนะ วันหลังมาหาฉันนะ เผื่อจะแบ่งเลขเด็ดให้
ป้าว่าหนูเก็บเงินไว้ใช้บ้างเถอะนะ
ป้าจนอย่างเงี้ยจะมาสอนอะไรพวกฉัน เงินเป็นปึกๆแบบเนี้ย ป้าเคยจับบ้างหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเตงดูอะไรนั่นดิ นั่นใช่ป้าวิไลเปล่าอ่ะ
โอ้ยแหม อี ป้านี่ ฉลาดเกินคาดนักนะ แต่อย่าคิดว่าจะมาหลอกฉันได้เลย